สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับทางช่องคนส่องเลข วันนี้เรามาอยู่ภายในวัดแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับวัดแห่งนี้เนาะก็มีต้น ตะเคียนเยอะแยะเลยนะท่านผู้ชมที่หลวงตาท่านเอามาปลูกไว้เนาะ เปรียบไปแล้วก็เหมือนคนที่กำลังเริ่มจะเป็นหนุ่มเป็นสาวนะท่านผู้ชมสำหรับ ต้นตะเคียนที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะ ก็มีหลากหลายต้นเลยทีเดียวนะท่านผู้ชม วันนี้แอดมินก็เดินทางมาที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะ มาขอหวยกับแม่ชบาแล้วนะท่านผู้ชม ซึ่งแม่ชบาก็ให้ถูก ในงวดที่แล้วนะ30นะท่านผู้ชมก็ เข้าไปดูในช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมนะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาขอให้กับช่องคนส่องเลข เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะวันนี้ แอดมินก็บอกแม่ตะเคียนทองบอกว่าขอให้ เจอตัวเลขบนใบไม้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูเนาะแอดมินก็น้ำแดงมาให้ถวายท่านแล้วเนาะ น้ำแดงเล็กๆนะท่านผู้ชมเห็นไหมที่อยู่โคนต้นเนาะ แล้วแอดมินก็ขอ แม่ตะเคียนทองเนาะบอกว่าให้ปรากฏตัวเลขในใบให้ด้วยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะท่านผู้ชม จะมีใบไหนที่มีตัวเลขเนาะเพราะว่าแอดมินก็ขอท่านไว้แล้วนะท่านผู้ชม มาดูด้วยกันเนาะกับแม่ตะเคียนทองของเราว่าจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม ก็ขอให้แม่ตะเคียนทองช่วยปรากฏตัวเลขขึ้นมาในใบด้วยเนาะ เพราะแอดมินก็ขอท่านอย่างนั้นนะท่านผู้ชมเดี๋ยวก็มาดูเนาะว่า เราจะเห็นใบไหนกับแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชม จะดูด้วยกันนะครับว่าเราจะเห็นตัวไหนเนาะสำหรับตัวเลขวันนี้เนาะเพราะว่า แอดมินก็ขอแม่ตะเคียนทองไว้นะท่านผู้ชม รู้สึกว่าโทรศัพท์ของแอดมินจะ พอถ่ายใกล้ๆมันก็ไม่ชัดซะงั้นนะท่านผู้ชม มองไปเห็นเลข8นะท่านผู้ชมนะสำหรับใบนี้นะ ด้านหน้าก็จะเป็นเลข7นะท่านผู้ชม สำหรับใบนี้เนาะ เดี๋ยวนะท่านผู้ชมมันไม่ค่อยชัดเป็นเลข78นะครับสำหรับใบนี้เนาะ78นะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูใบอื่นต่อนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับใบเมื่อสักครู่นี้เป็นเลข78นะท่านผู้ชมที่มองเห็นเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกใบนะท่านผู้ชม วันนี้เราอาจจะได้ทั้งบนทั้งล่างก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะ จะไปดูด้วยกันนะท่านผู้ชมเพราะว่า แม่ตะเคียนต้นนี้แต่ก่อนก็ให้ถูกนะท่านผู้ชมงวด29เนาะ ที่แอดมินมามองอยู่ใบนะท่านผู้ชมก็จะเห็นตัวเลขเนาะตอนนั้นเห็นเลข29นะท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เราก็มาดูด้วยกันนะท่านผู้ชมนะเมื่อสักครู่นี้เรามองเห็นเลข78แล้วนะท่านผู้ชม78หรือ18นะท่านผู้ชมนะเมื่อสักครู่นี้เนาะที่เรามองเห็น เดี๋ยวเรามาดูใบอื่นกันบ้างนะท่านผู้ชมจะมีตัวเลขอีกหรือไม่นะท่านผู้ชมเพราะว่า ใบนี้ก็มีตัวเลขนะท่านผู้ชมนะ3ตัวเลยนะท่านผู้ชม นี่นะท่านผู้ชมเนาะ เห็นตัวเลขอยู่ เดี๋ยวนะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดมินจะดูก่อนนะท่านผู้ชม เห็นเลขอะไร ด้านล่างนะท่านผู้ชมเนาะ ด้านล่างจะเห็นเลข15นะท่านผู้ชมเนาะ ด้านล่างเห็นเลข15นะท่านผู้ชม15หรือ51นะท่านผู้ชมเห็นไหม อยู่บนใบนะท่านผู้ชมเห็นไหมนั่นแหละตัวเลขเลข5เนาะ เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชมมองไปเห็นเลข5เนาะแล้วก็เลข1นะท่านผู้ชม ส่วนด้านบนนะท่านผู้ชมด้านบนก็จะเป็นเลข2เลข4แล้วก็เลข2นะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับใบนี้นะท่านผู้ชมก็เห็นทั้งบนทั้งล่างกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชม2 4 2นะท่านผู้ชมเนาะ2 4 2นะท่านผู้ชมด้านบนเนาะส่วนด้านล่างจะเป็นเลข15 51นะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะตรงนั้นนะท่านผู้ชมเนาะ เลข5มองไปเห็นนะท่านผู้ชม ด้านล่างเป็นเลข5115นะท่านผู้ชมเนาะส่วนด้านบนจะเป็นเลข2 4 2นะท่านผู้ชม เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะให้เลข5เห็นชัดเจนไหมท่านผู้ชม เห็นเนาะเลข5เนาะ5115นะท่านผู้ชมด้านล่างเนาะส่วนด้านบนจะเป็นเลข2 4 2นะท่านผู้ชม เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ2 4 2นะท่านผู้ชมด้านบนเนาะส่วนเลขด้านล่างก็จะเป็นเลข5115นะท่านผู้ชมเนาะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ทางช่องของเรา พบกันบนช่อง คนส่องเลขเราอยู่กับแม่ตะเคียนทองสาวนะท่านผู้ชม ภายในวัดนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้ ส่วนใครที่อยากจะดูแม่ชบานะท่านผู้ชมก็เข้าไปดูในช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม ซึ่งแอดมินขอไว้แล้วเนาะสำหรับแม่ชบางวดที่แล้วก็ให้ถูกแล้วท่านผู้ชม ส่วนคลิปนี้เรามาขอ ต้นตะเคียนทองสาวนะท่านผู้ชมที่ปรากฏตัวเลขอยู่ในใบตะเคียนนะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ